สวัสดีครับ สมาชิกชุมชนเชียงใหม่แลนด์ทุกท่านนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ เช้าหน่อยต้องใช้เสียงตามสาย ก็ตอนนี้นะครับ น้ำกำลังเข้ามานะครับ ทางด้านหลังซอย 5 ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ กำลังดันท่อขึ้นมาหมดแล้วนะครับ แล้วก็ทางด้านถนนช้างคลาน ตอนนี้น้ำเข้ามาทางด้านหน้าหมู่บ้าน เข้ามาค่อนข้างเร็วนะครับ เพราะลงท่อแล้วก็จะมุดขึ้นตามจุดต่างๆ แล้วนะครับ
รถก็โอ้ รถเนาะ